ถ้าสมมติว่าไม่ทำอาชีพพริตตี้จะทำอาชีพอะไร
แน่นอนว่าต้องเป็นแม่ค้าอย่างแน่นอนค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้ตอบแบบนี้นี่
อยากเป็นด้วยค่ะล้อเล่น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  เดี๋ยวขายดีเกินไป แม่ก็อยากเป็นแม่ค้า
โคโยตี้ค่ะ อุ้ยเต้นให้ดูหน่อย อุ้ยได้จริงได้จริง ถ้าไม่ทำอาชีพพริตตี้จะทำอาชีพอะไร
ไม่ทำอะไรเลยแล้วกัน
Okay.
โอเคเรานอนอยู่บ้าน
ใช่อยากนอนเปย์ผู้ชายเฉยๆอ่ะ
โอ้ยถ้าไม่ทำอาชีพพริตตี้จะทำอาชีพอะไร
อยากเป็น announcer ค่ะ หรือว่าดีเจแบบคลื่นวิทยุก็ได้ ชอบใช้เสียง
อ๋อเอ้ยแต่เสียงหวานจริง
ขอบคุณค่ะ
เสียงเพราะมาก ขอสักหนึ่งประโยค
เรียนท่านผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมชมงานทุกท่าน ในนามของบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน อะไรประมาณนี้
เสียงหวานมาก ถ้าไม่ทำอาชีพพริตตี้จะทำอาชีพอะไร
เลี้ยงแมวค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงแมวอยู่บ้าน
ถ้าไม่ทำอาชีพพริตตี้จะทำอาชีพอะไร
ก็อยากเป็นนางแบบค่ะ จะไปถ่ายแบบเสื้อผ้าอะไรต่างๆนี้
เป็นได้อยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ถ้าเราไม่ทำอาชีพพริตตี้เราจะทำอาชีพอะไร
ดี้ว่าดี้คงทำเกี่ยวกับพวก organize เพราะว่าเราชอบอะไรแนวนี้อยู่แล้ว ชอบจัดแจง แล้วก็ชอบความแบบงานอีเวนต์อะไรแบบนี้ สมมุติเราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ พริตตี้ MC ก็อาจจะ ไปทำเกี่ยวกับ organize ค่ะ
อยากขาวทันสงกรานต์
สีผิวไหนก็ไม่กลัว เพราะใช้ Tone Up Only Fair ปรับสีผิวให้สว่าง 1-2 ระดับ มีกันแดด SPF 30 ใช้แล้วกลิ่นหอมมาก